สวัสดีครับผมวันนี้ มาอั่น เบิ่งกันต่อนะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งที่ฮอดนี้นะครับเนาะ อันนี้ผมได้ลงอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเพราะว่าสูตรผมอันบ่ได้ลงนะครับเนาะ นี่ผมจะลงอ่า อันผมเฮ็ดได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่า จะลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันก็มีประมาณนี้นะครับ นะครับก็มีหกเก้านะครับหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็แปดเก้าแปด งวดที่ฮอดนี้นะครับเนาะ อันงวดที่แล้วก็ แต้มเดียวนะครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะงวดที่แล้วคือ พลาดนิดนึงนะครับงวดที่แล้วก็มีประมาณนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับศูนย์สาม สามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเนาะเก้าสาม งวดที่แล้วคือ ผ่านนะครับ ก็ แต้มเดียวนะครับเนาะแต้มเดียวมาอ่ามาเบิ่งงวดนี้กันต่อนะครับงวดนี้ครับน่าจะมาตรงๆนะครับงวดนี้ก็ เน้นๆหกเก้านะครับแล้วก็เจ็ดเก้าครับให้เน้นๆนะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งครับ ทั้งเบิดหกชุด นะครับงวดที่หอดนี้นะครับเนาะงวดวันที่หนึ่ง เดือนสิบนะครับก็ขอให้มาก็ ขอให้อัน พี่น้องเรื่อยๆกันนะครับ งวดหน้านี้คิดว่าสิมาแน่นอนนะครับงวดหน้านี้นะครับเน้นๆสองชุดเด้อครับเด้อ ที่มีหกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านด้วยครับเนาะครับเนาะ ครับ ครับกราบสวัสดีครับผม